การที่เราทำ balance เนี่ยนะครับที่ถูกต้องเนี่ยมันจะช่วยให้เทอร์โบเนี่ยนะครับมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ สวัสดีครับ พบกับรายการ Turbo Talk by Worldtech Engineering กันอีกแล้วนะครับสำหรับ รายการนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงว่าความสำคัญของการ balance เทอร์โบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประโยชน์ที่เราได้รับจาก เทอร์โบเนี่ยการที่เรา balance เทอร์โบที่ถูกต้องเนี่ยก็คือ หนึ่ง เทอร์โบสามารถใช้งานได้นานนะครับที่สุดเท่าที่ควรจะเป็นแล้วก็ลดเสียงในการใช้งานนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูถึงสเปคเนี่ยนะครับในส่วนของโฮเซตที่เขามีการใส่ตัวเลขมานะครับยกตัวอย่างเนี่ยเทอร์โบรุ่น เอช เอ็กซ์ สามสิบห้า เนี่ยนะครับ มันจะหมุนอยู่ที่สูงสุดที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น รอบต่อนาทีนั่นคือสูงสุดนะครับ หรือคร่าวๆก็คือจะตกประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบสาม รอบนะครับต่อวินาที เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อการที่เทอร์โบเนี่ยหมุนเร็วขนาดนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเราไม่ได้ balance นะครับมันจะเกิดลักษณะเรียกว่า out of control ก็คือ out of balance ก็คือเทอร์โบที่มันแกว่ง ซึ่งเทอร์โบที่มันแกว่งเนี่ยนะครับมันจะมีสูตรการคำนวณออกมายกตัวอย่างก็คือว่า ถ้าในรุ่น เอช เอ็กซ์ สามสิบห้า เนี่ยนะครับเกิดมีค่านะครับที่มัน off balance เนี่ยไปประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กรัมมิลลิเมตรนะครับ มันจะเท่ากับแรง force ก็คือ สามร้อยยี่สิบสอง นิวตันหรือ สามสิบสอง กิโลกรัม force นะครับถ้าคิดดูว่าถ้าเกิดในกรณีที่ การ off balance ลักษณะแบบนี้นะครับเราจะมีรูปประกอบนะครับ ยกตัวอย่างก็คือ เราเป็นเราถืออุปกรณ์นะครับเราถือสิ่งน้ำหนักเนี่ยสักหนึ่งกิโลนะครับที่ระยะห้าสิบเซน แล้วเราหมุนรอบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบวิวินาที นะครับมันจะเท่ากับค่า force ก็คือสามสิบสอง กิโลกรัม force นะครับเพราะฉะนั้นค่าตรงนี้ค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นการที่เราทำ balance เนี่ยนะครับที่ถูกต้องเนี่ยมันจะช่วยให้เทอร์โบเนี่ยนะครับ มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ จากจุดการ balance เนี่ยนะครับก็คือสิ่งหนึ่งเนี่ยเราคงต้องบอกก่อนว่าการ balance เนี่ยนะครับมันมีแบ่งเป็นสองอย่างนะครับก็คือหนึ่งเราพูดถึงเทอร์โบที่เป็นไซส์ขนาด กลางใหญ่ขึ้นไป ส่วนใหญ่จะใช้อยู่ในเครื่องจักรอุตสาหกรรมเครื่องจักรก่อสร้างนะครับเครื่องปั่นไฟเป็นต้นซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเทอร์โบประเภทนี้นะครับ รอบการทำงานจะไม่ได้สูงมากก็คืออาจจะทำงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบถึง สามพัน รอบเต็มที่นะครับรอบเครื่องยนต์เพราะนั้นและอีกอย่างหนึ่งคือเทอร์โบเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีการ boost สูง boost อย่างมากก็อาจจะสัก สิบห้า ปอนด์ สิบแปด ปอนด์เต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อสินค้าซื้อ เอ่อตัวแกนไอเสียหรือใบพัดไอดีเนี่ยจากโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนเนี่ย ทุกชิ้นเนี่ยถ้าเป็นโรงงานที่ มีคุณภาพนะครับเขาจะมีการ balance ตัวชิ้นส่วนแยกมาให้อยู่แล้วก็คือในส่วนใบพัดไอดีเนี่ยนะครับเขาจะ balance ที่ตรง ตรงจมูกนะครับก็คือตรงหัวใบของใบพัดไอดีหรืออาจจะเป็นด้านหลังนะครับหรืออาจจะเป็นขอบนั่นคือการ balance ใบพัดไอดีส่วนใบพัดไอเสียนะครับเขาจะ balance ที่หัวนะครับหรือ balance ที่ด้านหลัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะไอที่เป็นเทอร์โบไซส์กลางใหญ่ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ชิ้นส่วนใหม่นะครับทั้งสองชิ้นเนี่ยมาประกอบเข้าไป โอกาสที่ค่า out of balance เนี่ยจะมีก็มีไม่มากนะครับยกเว้นสินค้าคุณภาพค่อนข้างต่ำก็จะมีปัญหาเรื่อง balance นะครับก็คืออาจจะไม่ได้ balance ตามที่ควรจะเป็น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา พูดถึงเทอร์โบประเภทอุตสาหกรรมนะครับและเป็นเทอร์โบใหญ่ ถ้าเรามีการประกอบชิ้นส่วนใหม่นะครับ เราสามารถอาจจะไม่ต้องไม่ไม่ต้อง balance ก็เทอร์โบก็อาจจะอาจจะผ่านการใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราซ่อมเทอร์โบนะครับแล้วมีการใช้ ใบพัดไอเสียเก่าใบพัดไอดีใหม่หรือใบพัดไอดีเก่าใบพัดไอเสียใหม่หรือเก่าทั้งคู่อันนี้จำเป็นต้อง balance นะครับ ซึ่งการ balance ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ balance เนี่ยค่ามันจะเกินค่อนข้างสูงอย่างที่เราบอกว่า ถ้าค่าค่าแค่ หนึ่งจุดห้า กรัมมิลลิเมตรเนี่ยนะครับ force มันจะไปถึง สามร้อยสามสิบสี่ กิโลนิวตันนะครับกิโลกรัม force เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา มีการสึกหรอมากขึ้นไปนะครับแล้วเราไม่ไม่มีการ balance เนี่ยอายุการใช้งานเทอร์โบตัวนั้นจะค่อนข้างสั้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นในการ balance เนี่ยนะครับสำหรับเทอร์โบไซส์กลางไซส์ใหญ่เนี่ยเราจะ balance โดยที่เป็นลักษณะโรเตอร์นะครับก็คือเราจะมี ใช้แกนไอเสียใบพัดไอดีนะครับ ชุด collar นะครับแล้วก็ล็อก nut ตัวนี้นะครับจากนั้นเราขึ้น balance หลังจาก balance เสร็จนะครับ เรา mark ระยะมัน mark ตำแหน่งให้ถูกต้องเพื่อประกอบกับ นะครับซึ่งจุดนี้ก็ผ่านแล้วถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ